นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเข้าสอบถามและเยี่ยมชมร้านค้าปลีกย่อยในหมู่บ้านโคกจานตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งพบว่าตั้งแต่สมัครเข้าร่วมโครงการทำให้ยอดขายเพิ่มมากขึ้นเพราะชาวบ้านที่สมัครร่วมโครงการสามารถเลือกซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นในครัวเรือนได้เพิ่มมากขึ้นแต่ว่าจ่ายเงินน้อยลง
พอขายได้เป็นยังไงครับพอขายได้
นอกจากนี้ก็ยังได้สอบถามพ่อค้ารถเร่หรือที่ชาวบ้านเรียกว่ารถพุ่มพวงที่สมัครเข้าร่วมโครงการค้าคนละครึ่งก็บอกว่ายอดขายนั้นเพิ่มขึ้นมากนะครับโดยส่วนใหญ่ที่นำมาจำหน่ายก็มาจากภาคการเกษตรถือว่าชาวบ้านต่างได้ประโยชน์และเป็นโครงการที่เข้าถึงประชาชน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าโครงการคนละครึ่งถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ถูกทางแล้วเพราะคนระดับฐานรากได้ใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นเบื้องต้นเตรียมเสนอรัฐบาลพิจารณาขยายโครงการออกไปเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มที่ยังตกค้างหรือว่ายังไม่ได้สมัครให้มาสมัครใช้สิทธิ์ให้มากที่สุดเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนครับ